เป็นคอกหมูป่าคอก ตัวนี้คือหลักๆผมตั้งใจว่าผมจะเฮ็ดเป็นอนุบาลคอก คือ คือแยกแยกนมแล้วผมสิ ครับสวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มอีกเช่นเคยครับผม ก็ช่องลงคลิปก็สิห่างๆจักหน่อยนะครับพอดีบ่ค่อยว่างครับผม ห่างๆจักหน่อยเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเบิ่งพามาเบิ่งแบบ เฮ็ดคอกหมูราคาประหยัดครับราคาหลักร้อยครับ ที่ผมเฮ็ดอยู่นี่คือราราคาหลักร้อยเลยเป็นของที่ มีอยู่แล้วครับเป็นของที่มีอยู่แล้ว ได้ซื้อแค่ตะปูครับ ส่วนอย่างอื่นก็ มีบ่หลายครับเนี่ยครับเป็นคอกหมูป่าคอก ตัวนี้คือหลักๆผมตั้งใจว่าผมจะเฮ็ดเป็นอนุบาลคอก คือ คือแยกแยกนมแล้วผมสิย้ายมาเข้ามาคอกนี้เลยนะครับผม ส่วนคอกนี้ผมสิใส่ไม้ยูคากับไม้ไผ่เป็นหลักครับ ไม้ยูคากับไม้ไผ่เป็นหลัก เนี่ยครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สเตย์สายผ่าครับสายพานสายพานยกของหรือสายอันนี้ก็ได้ครับ มาอะแดปมาดัดแปลงครับ สิใส่ทีจักหน่อยครับนี่ครับ นี่ก็จะมีไม้ไผ่ ไม้ไผ่จิกปีน ก็ผสมกับไม้ยูคาเป็นหลักครับ ส่วนไม้ไผ่ ไม้ไผ่ผมสิบ่ได้ผ่าครึ่งนะครับผม ผมสิใส่ผมสิตีเป็นทั้งลำเลยครับเนี่ยครับ เพราะว่าเคยเคยตีแบบแบ่งผ่าแหละครับ คือกลายเป็นว่าหน้าฝนมา หรือว่าหมอดเจาะครับอยู่ได้บ่โดนครับผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็น เป็นแบบ เบิดทั้งลำมึงนะครับ ว่าสิอยู่ทนบ่ ก็สิผสมกับไม้ยูคาได้นะครับผม แล้วอีกอย่างก็จะมี อีกเล็กๆน้อยๆครับคือ คือผมสิ ใส่สว่าน สว่านเจาะ ลองตีเบิ่งแล้วมันแตกครับมันแตกก็ เราเอาสว่านน้ำศูนย์ไปก่อนก็ได้ครับเนี่ยครับ สว่านน้ำศูนย์นี่สิครับเจาะยิงจังซี่ครับ แล้วก็ตีตะปูตามเลยครับ ตีตะปูตามบ่มีแตกครับบ่มีแตก ส่วนคอกที่ว่าราคาหลักร้อยนี่คือผมมีไม้ไผ่อยู่นะครับผมมีไม้ไผ่เอง นะครับ ผมมีไม้ไผ่เองคือผมลงทุนแค่ซื้อ ตะปูครับ ส่วนคอกที่ผมเฮ็ดอยู่เนี่ยผมใส่งบ เบิดทั้งสิ้นก็ ร้อยยี่สิบบาทครับ ร้อยยี่สิบบาท งบร้อยยี่สิบบาทนี่นะครับได้ประมาณนี้เลย ร้อยยี่สิบบาท ราคาหลักร้อยอีหลีครับเพราะว่าผมซื้อแค่ตะปูครับไม้ผมมีอยู่แล้ว ไม้ผมบ่ได้ซื้อเลยไม้ไผ่ก็เอาน้ำบ้านนี่แหละครับอยู่ข้างบ้านนี่แหละครับ ตะปูผมซื้อตะปูสาม แล้วตะปูสี่ครับ สองสองขนาดนี่ครับผมจะใส่สองขนาด ใส่ตะปูสามกับตะปูสี่เป็นตะปูตอกไม้ครับ ใส่ อันนี้บ่หลาย ส่วนหลังคาก็เป็น เป็นผ้ายางครับพลาสติกไม่ได้เป็นสังกะสีหรือว่า ไผ่หญ้าครับที่เป็น พลาสติก คือหาได้นำบ้านเฮานี่แหละครับคือ อ่าผู้ใดที่เฮ็ดใหม่ก็จะฟ้าวไปลงทุนหลายครับลองเลี้ยงไปก่อนครับลองเฮ็ดไปก่อน เล็กๆน้อยๆผมว่า นำบ้านเฮาก็ใส่ได้ครับนี่ก็เป็นไม้ยูคาเก่าครับ เป็นไม้ยูคาเก่าผมก็บ่รู้ว่าอยู่ได้อีกโดนบ่ครับ แต่ว่าก็เฮ็ด ก็แข็งแรงอยู่ครับ แข็งแรงอยู่ผมจับอยู่ก็อยู่ได้โดนอยู่ สามารถเฮ็ดได้เนี่ยกระเบื้อง กระเบื้องนี่ก็กระเบื้องจากเล้าไก่เก่าครับผมก็เอามาแปลงใส่ครับคือที่ผมใส่ด้านข้างสิคือกัน กันหมูดุดออกด้านข้างครับแล้วก็กันแมลง มีพิษเข้าไปกัดหมูเฮาครับเป็นการป้องกันเบื้องต้นครับ กันดุดกันแมลงนำล่ะครับเนี่ยครับ จะหกๆแหน่จักหน่อยนะครับ คือโครงการผมนี่ผมจะเฮ็ดต่อไปอีกอยู่ครับอันนี้คือ คืออยากมาบอกสู่ฟังครับพอดี บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วครับ ก็เลยว่าโอ้หาจัดจากคลิปกันหน้ามาท่าน นี่แหละครับ นี่เป็นด้านข้างครับ เนี่ยครับ ส่วน ใครที่เขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมส่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง คอก เฮ็ดมีทุกอย่างเกี่ยวกับหมูป่านะครับเป็นประสบการณ์โดยตรงครับอยู่คอกผมครับคืออาจจะมีผิดมีถูกกับเป็นเรื่องปกติครับ เรียน เรียนผิดเรียนถูกไปอันใดที่เป็นผิดพลาดก็ ติได้ครับผมรับฟังทุก คอมเมนต์ครับผม ว่าผมกับมือใหม่ครับ นี่ก็ตีตะปูไป แต่มีแตกแน่แหละครับ แต่ ส่วนหลายก็สิบ่แตกเนี่ยครับก็ตีไปแตกก็ส่วนหน่อยครับ ก็เสริมไป แล้วอีกอย่างผมสิแนะนำครับถ้าคนที่ ที่แบบว่าประหยัดตะปูครับนี่ครับผมลอง ตีไล่ไล่แนวตั้งแหละครับ เปลืองครับเปลืองตะปูครับ วันนี้ผมเลยมาเปลี่ยนตีแนวนอนครับนี่ ตีแนวนอนเนี่ยต่างกันเลยครับเนี่ยก็เสริมเล็กๆน้อยๆแล้วครับเนี่ย บ่ได้อย่างหลายกันเพื่อ คือเลือกเอานะครับเนี่ยครับมีสองแบบเลยครับเนี่ย สองแบบเลย เลือกเลือกเอาครับว่า แบบใด ประหยัดหรือว่าอยู่คอกเขามักแบบใดแบบนี้ก็จะงามอยู่ครับงามอยู่ งามอยู่แต่เปลืองตะปูครับแต่ว่าอันนี้ก็ผมว่ามันก็งามเหมือนกันแหละครับประหยัดแบบอันนี้แบบประหยัดนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยแต่แบบขวาเนี่ยแบบงามครับงามอยู่ มันก็ เปลืองตะปูจักหน่อยครับ แต่ความแข็งแรงก็ผมว่าสูสีกันนะครับเพราะว่าคอกผมกับความกว้างความความกว้างความยาวเนี่ยยาวลายยาวเนี่ยครับสองเมตร สองเมตรสี่สิบ กว้าง ความกว้างนะครับ ความกว้างนี่ประมาณเมตรยี่สิบครับบ่ถึงโดยประมาณครับ เพราะว่า บ่ได้ถือตลับเมตรมากครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยผมผมผมวัดไว้แล้วสองเมตรสองเมตรหกสิบถึงสองเมตรเจ็ดสิบครับ นี่ครับเป็น แล้วเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนี่ครับ อันนี้เป็นคอกเก่านะครับคอกเก่าผม คือพ่อเราตั้งใจแล้วว่าเราสิเฮ็ดคอกไก่ครับที่แรกครับบัดนี้บัดนี้ ผมหาอนุบาลคอกหมูบ่ได้ผมเลย ใส่คอกไก่ไปก่อน อันนี้คือเป็นกระเบื้องเก่านะครับ เป็นกระเบื้องเก่า กระเบื้องเก่าก็เลี้ยงได้คือกันครับ แต่ว่าขอขอข้อเสียของเขาคือ เขาจะบ่ระบายกลิ่นครับกลิ่นก็จะ มีกลิ่นในนี่แหละครับ คืออากาศมันบ่ถ่ายเทครับ แต่ว่าถ้าผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคอกแนวนี้ครับเบิ่งครับว่า อากาศมันจะถ่ายเทบ่เพราะว่า สังกะสีเอ่อกระเบื้องก็จะลดต่ำลงเพราะว่าตัวเนี้ย จะสูงครับลมลมเข้ายากครับ ผมว่าความรู้สึกผมผมก็ว่าตัวนี้มันเนี่ยที่เฮ็ดใหม่เนี่ยก็งามกว่าเก่าอยู่นะครับ ที่เห็นปลาๆนี่ก็คือ อ่า <laughs> ไม่ไม่ยกค่าที่ผมเฮ็ดเสานี่มัน มันเสียวนะครับผมเลยเปลี่ยนใหม่ครับ เลยปะไปจังหน่อยแต่ว่าก็สวยงามเมื่อครับ สำหรับใครที่เขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมส่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหมูป่าครับนี่ครับ อ่าด้านล่างผมก็ตีตีกันดุดนะครับกันดุดของหมูป่านะครับก็ตีชิดพื้นเลย ขุดลงไปนิดนึงก็ตีชิดพื้นเลย ได้การเลย <coughs> เอ่อเดี๋ยว <coughs> พอดีผม ที่เกริ่นๆไว้เรื่อง หมูป่าผม หมูลูกผสมผมมัน เอ่อแม่กำลังแม่ม่านใกล้คลอดแล้วเดี๋ยวพอดีมื้อนี้ คลอดได้ประมาณอาทิตย์หนึงแล้วครับเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับผม ครับ อันนี้ก็กินอิ่มแล้วนอน กินอิ่มแล้วนอนสบายเลยเนี่ยอันนี้แม่พันธุ์ที่ที่จะคุ้นขึ้นไหมนะครับ อันนี้ยังบ่ขายนะครับ ที่ที่ท้ายยังบ่ขาย ช่วงนี้ก็สิจืดๆจังหน่อยนะครับผมฝนตก บ้านผมอยู่กับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์แหละครับผม สิจืดๆจังหน่อยฝนตกหลังฝนตกครับ อันนี้เป็นแม่คลอด สิพามาเบิ่งแม่คลอดเลยครับ นี่ครับ อ่าชุดนี้ คลอดประมาณวันที่หนึ่งหรือสองกรกฎาคมครับ สำหรับใครที่อยากแบ่งก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมหลังวันที่ยี่สิบครับหลังวันที่ยี่สิบ ผมก็จะเปิดแบ่งขายครับ เพราะว่าตอนนี้ ในชุดก็เป็น ตัวเมียห้าตัวครับ ตัวผู้สองครับ ตัวผู้สองสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ เบอร์ ศูนย์แปดแปดห้าหนึ่งสองศูนย์แปดหกแปดครับ เบอร์ ผมเองครับ นุครับนายนุทพลครับหรือว่า Facebook ก็ได้ครับผมนุทพลครับนุครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ตอนนี้ผมยังเปิดแบงค์อยู่นะครับผม หลังวันที่ยี่สิบกรกฎาคมโทรมาได้เลยครับผม โทรมาได้เลย มีหยังก็ หรือว่าอาจจะสอบถาม นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับหมูป่าครับ อันไหนที่ผมพอรู้ผมก็ ให้ความรู้ได้ครับผมอันไหนที่เป็นสาระผมก็พอมีอยู่ครับแต่ว่า ส่วนหลักๆสิไร้สาระครับมากกว่าครับผม อันนี้ก็เฮ็ดไปแล้วครับผมเพราะว่า อยู่คอกก็เลี้ยงหมูป่าลูกผสมครับลูกผสม เลือดร้อยคือเลือดร้อยอยู่คอกผมบ่มีครับ ผมยังบ่ได้กาดผมยังบ่มีผม ยังบ่แม่นเรื่องข้อมูลเลือดร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมครับหมูป่าลูกผสม นี่แหละครับนี่ก็เป็นหมูป่ากำลังตอนนี้กำลังกินนมอยู่ครับอร่อยอร่อยเลยครับ แต่กินได้แบบ คือแม่นี่ออกมาคลอดลูกเจ็ดตัวคือ แบบ แข็งแรงทุกตัวนะครับเบื้องจากการกระดิกหางเขาแล้วครับแข็งแรงทุกตัวครับสมบูรณ์ทุกตัวครับ กินนมได้สบายเลยแม่ก็มีนมมีหยังให้ลูกกินได้ตลอดครับเพราะว่าผม คือบอกว่าไงกับบำรุงดีจังหน่อยแหละครับบำรุงดี นี่ก็กินได้สบายเลย ผมมีปัญหาเรื่องอ่านมบ่มีครับผม นี่ก็ เป็นการกินนมของหมูป่าครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมหลังวันที่ยี่สิบเรือเรืออาอาจจะเลทถึงวันที่ยี่สิบห้าครับ พอไกลมือก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ถ้าบ่มีเอ่อแบบ ติดต่อบ่ได้ก็ลองทักเข้าไปใน Facebook ผมก็ได้ครับผม ติดต่อได้ตลอดบอกว่ามาจากช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับกำลังสนใจหมูป่าครับ สนใจแบ่งผมก็อ่าคือผมจะบอกตัวนี้เลยนะครับผมอ่าหลังจากแบ่งเอ้ยหลังจากหย่านมตัวนี้ ราคาที่ผมปล่อยบ่เกินพันหนึ่งพันบาทแน่นอนครับ บ่แพงเป็นราคากันเองครับ ราคา อ่า พี่น้องหมูป่าคุยกันครับผมบ่แม่นพ่อค้ากับลูกค้าคุยกันครับ ผมบอกเลยราคาบ่เกิน หนึ่งพัน บาทแน่นอน อ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับ หมูป่าตอนนี้มีแม่พันธุ์อยู่ห้าตัวครับท่านกับท่านครับบ่ท่านก็รอล็อตใหม่ก็ได้ครับผมคือตอนนี้ผม ผม อ่าอยากแบ่งครับตัวเนี้ยเป็นอยากแบ่งลูกถ้า ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับถ้ามาท่านกับท่านบ่ท่านก็รอแม่ใหม่ก็ได้ครับ นี่ครับ นี่หมูป่าอันนี้เป็นเลือด อ่าลูกผสมนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งพ่อพันธุ์เขาครับผม เดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่งพ่อพันธุ์เขา พ่อพันธุ์กับเจ้าเป๊ปซี่อยู่คอกคือตัวเก่าแล้วครับผม คือเก่า บ่หยังบ่ได้มีหยังหลาย ช่วงนี้ก็คอกก็สิจืดๆนิดหน่อยนะครับอยากอายอยู่เพราะว่าหั่น ฝนตกใส่คอกครับหลังคาก็เป็นนั่นผ้าใบจังซี่นะครับ ไปเฮ็ดช่วงหน้าหน้าแล้งก็เลยช่วงนี้พ่อพันธุ์ไทยไทยไทยขนอยู่นะครับผม ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ พ่อพันธุ์ไทยขนอยู่ ก็สิเป็น ดกไอเป็นโล่งๆจังหน่อยครับเพราะว่า ฤดูการถ่ายขนของเขาครับ ที่แรกผมก็ตกใจอยู่ว่าโอ้หมูผมเป็นหยังเนาะคือขนล้นนั่น กินหยังเนาะ บ่ได้แค่นว่ามันมีอีกตัวหนึ่งอะขนล้นเหมือนกันครับ ก็เลยว่าอาจจะเป็นฤดูการถ่ายขนของเขาครับหรือว่า หรือว่าไผ มีตัวใดก็ แนะนำมาได้ครับว่า เขาเป็นเพราะอิหยังหรือว่าจังใดครับแต่ว่า ตอนนี้ขนเขาล้นมีมีล้นอยู่ตัวสองตัวนี่แหละครับผม เนี่ยครับ อ่าชุดนี้สองตัวนี้ผมที่ ผมจะคุ้นขึ้นเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสองสามเดือนก็จะได้เห็น ผลงานการผสมพันธุ์ของเขาครับ นะครับ ก็จะมีเป็ดมีไก่เขามากินน้ำแหละครับ เพราะว่าคอกผมก็แค่ตะไคร้ปิดกั้นหมูซื่อครับ ที่ตัวเนี้ยท้องตัวนี้ที่ปล่อยออกมาก็คือ ประมาณว่าอ่าคอกเขาจืดครับก็เลยปล่อยออกมาให้มันเล่นข้างนอกก่อน แต่ว่าก็เดี๋ยวอีกสองตัวนี้ผมก็จะเอาไปเข้าคอกคอกที่ท้ายเมื่อกี้นะครับ ท้ายเมื่อกี้อาจจะเอาเข้าไปเข้าห้องอนุบาลก่อน คอกอนุบาลก่อน ว่าถ้ามีลูกอนุบาลแยกแล้วก็จะย้ายตัวนี้กลับขึ้นมาครับ นี่คือคือที่นอนนี่คือเป็นการ เขากินอิ่มนะครับกินอิ่ม กินอิ่มแล้วก็นอน กินอิ่มแล้วก็นอนละ นี่ครับ สบายวะ นี่ครับ ยาวๆเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ อ่าเป็นหมูที่แยกลูกลูกออกมาจากแม่พันธุ์ในคอกของเรานี่นะครับผม แต่ว่าคือบ่ต้อง อ่าไปสนใจเรื่อง ทับสายพันธุ์ครับเพราะว่าของผมเนี่ยมี มีพ่อพันธุ์อยู่สองตัวครับเรื่องอาหารผมบ่เคยขาดครับ อาหารมีอยู่ตลอด เพราะว่าอยู่คอกก็มีอาหารคือหลักๆที่ให้บ่อนต้ม บ่อนต้มผสมข้าวปลาคือยังคลิปที่ผ่านๆมาแหละครับผม ก็บ่มีหยังหลาย นี่ครับ นี่ก็จะพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ กำลังกินเลยเนี่ย เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ก็สิฝากไว้ประมาณส่ำนี้นะครับ สำหรับใครที่เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มเลยนะครับ คอกจื้นๆ ไปฝากกดไลค์กดติดตามช่องหมูป่าท่งนาฟาร์ม ใครสนใจก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มก็ขอฝากไว้ซ้ำเนี่ยครับสำหรับใครที่เขามาเบิ่งอ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม